ผมจะพูดเรื่องนี้ไม่อยากจะข้ามไป เออมันน่าตกใจจริงๆนะ
ค่ะ
อาที่จังหวัดแพร่ซีเรียสเลย ลูกทรพีคลั่งยา เราต้องไม่เบื่อข่าวอย่างนี้ จริงๆใช้มีดพระฟันพ่อเสียชีวิตที่บ้านเลย แล้วหลบหนี ตำรวจกับชาวบ้านออกตามล่าวนเวียนในหมู่บ้านนี่แหละแล้วพอได้ตัวมายังเพ้อคลั่งตลอดเวลา เหตุการณ์เกิดขึ้นในวันพ่อเมื่อวานนี้
ค่ะ
บ่ายสองโมงครึ่งตำรวจห้วยไร่เด่นชัยจังหวัดแพร่ รับแจ้งเหตุลูกทำร้ายพ่อจนเสียชีวิต
พ่อเนี่ยอายุเจ็ดสิบแปดนะคะลูกเนี่ยอายุห้าสิบเป็นลูกคนที่สี่ของคุณพ่อ
ลูกนี้ก็คือวุฒิศักดิ์หรือในป๋อง
ลูก
ก่อนเกิดเหตุในป๋องเนี่ย
ทะเลาะกับพ่อแล้วก็เอาอาวุธเนี่ยทุบหัวพ่อจนเสียชีวิตอยู่บริเวณลานหน้าบันไดขึ้นบ้านค่ะ
อืม
ทีนี้ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยลูกชายอีกคนที่ชื่อในปุ้มอายุห้าสิบสามซึ่งก็จะเป็นพี่ชายของคนก่อเหตุเนี่ย
เออ
ไปแจ้งตำรวจโรงพักห้วยไร่ว่าน้องชายเนี่ยอาละวาดกำลังไล่ทำร้ายพ่ออยู่ทีนี้พอลูกชายคนที่สามอ่ะกลับมาที่บ้านก็พบว่าพ่อถูกลูกชายคนที่สี่ทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตแล้วทีนี้
อืม
ทำเสร็จเนี่ยถือท่อนไม้กับขวานวิ่งไปตามถนนในหมู่บ้านนะคะ
อืม
ตำรวจเนี่ยพอมาถึงก็ต้องใช้กำลังไล่ล่าเพราะว่าถือว่าเป็นบุคคลอันตรายยังวนเวียนอยู่ในหมู่บ้านแล้วก็มีอาวุธด้วยจนกระทั่งจับกุมตัวได้ในเวลาต่อมา
อืม
เนี่ยเนี่ยจังหวะไล่ แล้วตอนที่จับกลับมาได้นี่คือยังคลั่งยังพูดเพ้ออยู่ตลอดเวลานะคะ
อืม
พ่อเขา สั่งให้
นี่ฮะท่านผู้ชม
นี่ตอนที่โดนจับมา
กับน้องฆ่าแม่ครับ
นี่ควบคุมตัวแล้ว
อายุห้าสิบแล้วอายุห้าสิบ
ใช้ยา
ยังเพ้ออยู่เลยเนี่ย
แล้วค่ะ
ดูในห้องผมนะครับเบื่อยาผมครับ
ค่ะ
ยาเมียหนูนะกระท่อม ดูนะครับตัวประสานได้นะ ผมวันนี้ผมมียาแก้ครับ
อ่าพี่ก่อนพี่ก่อนเดี๋ยวก่อนพี่ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวรอระเวนกรรมเดี๋ยวเดี๋ยวมันอย่านี่ข้อ
เนี่ยค่ะพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยทีนี้ตัวพี่ชายก็คือลูกคนที่สามเนี่ยบอกน้องชายเนี่ยอยู่บ้านหลังเนี้ยคลั่งยาบ้าเสพทั้งยาบ้าเสพทั้งกัญชามีอุปกรณ์การเสพอยู่ในห้องนอนแล้วก็มักจะระรานทะเลาะกับทุกคนในบ้านทั้งกับพ่อทั้งกับพี่เคยขู่จะฆ่าพี่ฆ่าพ่อเนี่ยบ่อยครั้ง
จนครั้งหนึ่ง
พ่อเนี่ยให้ตัวพี่ชายเนี่ยไปเรียกตำรวจที่ด่านตรวจห้วยไร่มาช่วยจับน้องชายที่คลั่งยาไปหน่อย
แต่ก็ไม่มาจับ
แล้วก็ปล่อยให้มันเลยเถิดมาจนถึงวันนี้ที่น้องชายอาละวาดหนักจนทำร้ายพ่อเสียชีวิตเลยเนี่ย
เมื่อวานนี้เป็นยังไง
จริงๆอ่ะรีบไปแจ้งตำรวจแล้วให้มาช่วยจับแต่พอมาถึงก็คือไม่ทันน้องชายฆ่าพ่อไปแล้ว
นี่เกิดขึ้นในวันพ่อเลย ท่านผู้ชม โอ้โหอ่ะ
มัน กูจะฆ่ามึงกูจะฆ่ามึง
อืม
มันจะฆ่าผม หลายครั้งแล้วนี่หาเรื่องแวะแวะแต่ผมเนี่ย
บ้านข้างเคียงนี่เขาบอกจีทูกก็ไขสักโคตรออก
มันคือถูกก็ไผ่ตะโกนอะ
แล้วเปิ้นเปิ้นได้กินยารักษาอาการในอย่างก็ช่วงนี้
ว่ามันเป็นมันว่าเป็นอย่างนะครับ ตรงนี้อย่าง
อืม
นี่ฮะ ค้างเหรอ?